ก็เลยว่า
คำหล่าพี่น้อง
เกี่ยว
สัมภาษณ์นางตอนนี้อายุกี่ปีแล้วคะ
24 ปี
24
25วันที่ 12
ใหญ่ซ้ำนี้ มีหมออ้อยยัง
นี่มุกเหมือนแขกหลอด
หมออ้อยมียัง ไม่รู้จัก <laughs> ป้าหน่อยหมออ้อยมีไหม อันเนี้ย โดย ฝั่งนู้นเขาจะเรียกโดยไหม โดย ใส่ดูดูตัวใดพี่น้องเบิ่งนำแน่ รุ่นแน่ รุ่นแน่ 83 พี่น้อง แน่ เดี๋ยวสิลุ้นซอยฮะเทียรางวัลอยู่อุดร รางวัลที่ 1 อยู่อุดร ดูก่อนนะ
99 แล้วเหลือ 87 ได้อีก
เออ นี่นะเนี่ย
ได้ตัวใดมาเบิ่งนำแน่เด้อ
ซองลาย
ไหม แต่ว่าพี่ชอบตัวกับหนูบนนั่นแหละ หนูบนพี่ก็ชอบตัวเหมือนหนู
ไม่เห็นเลย
จิ้มดู จิ้มดู
อืม
มือข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
อ้วนลูก
เอาเบิร์ดมาแล้วนะ เอาเบิร์ดได้น่ะ
สอง สอง
เอามันก็เลยมาตัวนี้ ใบเดียว
เออ สองไม่ออกมา
ใบเดียว
ไล่ดูเสียมาดู
เอามาโชว์หน่อยตัวไหน
เดี๋ยวแม่จะให้
อ๋อ จะซื้อวันเกิดนางเหรอ ท่านเดี๋ยวไก่มือเด้
พ่อค้าก็มาถึงหมด
กับข้าวก็มาแล้วนะคะ ขอข้าวต้มอีกถ้วยหนึ่งค่ะ เอามาโชว์หน่อย หนูเอามาโชว์หน่อยตัวไหนคะ
89 12
พี่น้อง พูดนะ ปาด เอา เบิดแผงไปน่ะ ตัวนี้
แม่ แม่
โอ้ ให้แม่
ให้แม่ตัวไหน ให้แม่ตัวไหนลูก
ไหนตัวไหนคะ โซ่ 12 พี่น้องวันเกิดนาง
อันนี้ให้แม่หน่อย
อ่า
นางแจกลอตเตอรี่
เด็กงามกว่าแม่
อืม
เด็กหาบแม่
เดี๋ยวไปคุณยา
ถ้าเทียรางวัลที่หนึ่งมันอยู่อุดรเออ
เออที่อยู่อุดร
แม่ถ้าถูก12ถ้า
มันหมัน
12
ถือสอง
แม่จะแบ่งหนูไหม
ว้า นี่น่าจะไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร
ฮะ
ซื้อแม่เลขรู้นี่เลย
เอาไปทำอะไร
เอาไปเก็บค่ะ
เอาไปเก็บ เอาไม่ไปซื้อบ้านแล้วเหรอ
ล้านเหรอ
ได้กี่ใบน่ะ ใบหนึ่งหรือสองใบ
แบ่งแม่ไหม
สองใบ
แม่ให้หนูล้านหนึ่งก็ได้
โอ้ยแม่แบ่งให้20 บาทแล้วไปซื้ออมยิ้มเอาไปยังไง
ไปซื้อกางเกงใน20 บาท
เด็กน้อยเขาไม่ให้ใช้เงิน
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
กฎหมาย
ไม่ได้
ไม่เงินมันเขียนว่าอะไร
เอาแม่เอาให้40,000ก็ได้
เงินเอาไว้ใช้หนี้ตามกฎหมาย เอาไว้ใช้หนี้
เอาไปซื้อโทรศัพท์
ได้แบบต้องหาตังค์ช่วยแม่ดิ
อยากได้
เอาขอแบ่งได้แต่ว่าถ้าเด็กออกเอ้ย
ลีน่าชอบตัวอะไร ฮะ น่าชอบตัวอะไร
ชอบ71
71มาแต่สี 71
แบบนี้ก็ได้อีกสักทีแม่ก็แม่เอาไปเบิดเลยไหม
ลุงตู่ได้ตัวอะไรคะ
เลขของไม่สุภาพ
โอ้ 68
สองใบได้ป่ะ
66 อายุแล้วบ่
เป็น400
400 540
ลุงตู่ เลขแม่สุภาพ
ไปให้แม่นำหา 1,080 บาท
เจ้าคือมาถือหม่องแท้พ่อใหญ่ เออ
มองเดียวไหมจบ
เออหม่องเดียวเลย น้องกับเขามาแล้วค่ะ
540อันนี้
เดี๋ยวป้าหน่อยตัวนี้มันเลขอะไร อันนี้เลขแม่สุภาพเนาะอายุเรา 66
ต้องหาว่าเขาก็ได้เลขมันเพื่อน
เขียนซื้อไว้เด้อสิไปลักเอาเด้อ
แม่ถ้าจะถือ
อย่าเฮ็ดเฮียเด้อ
ทั้งวงทั้งวง 540 บาท
โอ้ ให้โพใบหนึ่ง
โอ้แม่โอ้ใบหนึ่ง แจกตัวใดเนาะแจก
ตัวใดเนาะ
อืม
โอ้แจกเลย
เจ้าของเหลือจักใบละใบแจกหมด
หนูสิบ่เอา หนูสิบ่เอา หนูจะเอาไปให้คุณยาย
เออ
พ่อตู่ได้จ้ะ พ่อตู่
เออ
ให้แล้วไปหนึ่ง
นั่นนั่น
ไปแล้ว
ลงโคกมาแต่ไส ญาติเยอะจังซี่ล่ะ บ่แม่นอยู่ญาติเยอะเด้ เก๋ญาติ มาเจ้าภาพยังไง เจ้าภาพนั่งหัวโตค่ะ
เอาก็เจ้าภาพในอุดร
ไม่ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เก๋มากเลยนะคะ
อุ๊ย ลืมกุญแจไว้รถ พี่ลืมกุญแจไว้รถอยู่
ขาได้ที่คนไหนก็ขาก็เออ
ป๊าด ได้ 5,000 พุ้นเนาะ มาหม่องเดียวเนาะ พ่อมาลงอยู่เด้
จริงๆ ปังๆ นะคะ พอมาอยู่ข่อยกันมา
เออ มาดูผู้ใดแต่งหน้าจะเป็นหาเลย
อันนี้คือที่โอนมาเท่าไหร่
กับข้าวพี่น้อง
ซุปเปอร์ข้าวต้ม
อันนี้คือ
พี่น้องอาจจะถามว่าพระเอกเต้นางเอกไทยพระเอกเล็กไปไสนะคะเด้อนะคะ เดี๋ยวคนแยกกันไปพันหนึ่งไปตลาดรถไฟ
1,100 ธรรมดามัน 1,100 ของเรา 500
540 แล้วก็ต้องให้คำล่าอีก 540 บาท
แม่
540
มาอีกแล้วค่ะ มาบ่ทันเพิ่นเมื่อกี้ เพิ่นได้ไป 5,000 พุ้นน่ะ จะมาช้าโพด เงินหมดแล้ว
จะมีเงิน
แบตหมดแล้ว
540
เออ
ว่าสิโอนให้ตัวนี้ เขาจะว่าในใจ
เนี่ย แบ่งเพิ่นนำแน่ เพิ่นมาใหม่นั่น
ธนาคารเนี่ยแกใจแล้วบอก
ลูกตู่มันเกินหรือว่ามันขาด
ไม่เกิน ว่าจะโอนให้น้อง คิดว่าน้องจ่ายให้แล้ว
อ๋อ
คิดมันแค่ 540
อยากพอแล้ว
ออกมาแล้วค่ะพี่น้อง ป้าหน่อย ป้าหน่อยหิวข้าวเหรอ
ข้าว หิวข้าว ไม่ไหว ไม่ไหว
รีบกลับเหรอ
ไม่รีบกลับหรอก กินไว้ก่อน กินก่อน
โอเคค่ะพี่น้อง ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ พี่น้องอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยค่ะ บ๊ายบาย